สวัสดีครับทุกคนพบกับ B4KickOff นะครับรู้ก่อนเกมทันก่อนใครกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมี สาม คู่จาก สาม ลีกมาฝากกันนะครับเริ่มต้นกันที่พรีเมียร์ลีกกันก่อนเลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับทางด้านของวัตฟอร์ดนะครับเจ้าบ้านปีศาจแดงนะครับไม่มีชื่อของเมสันกรีนวูดกองหน้าตัวสำรองบาดเจ็บในเกมนี้นะครับน่าจะไม่มีชื่อในเกมนี้เลยแต่จะได้ตัวของสกอตแม็กโทมิเนกองกลางคนสำคัญกลับมาสู่ทีมอีกครั้งรอลุ้นกันว่าจะลงตัวจริงเลยหรือเปล่าสำหรับเกมนี้อีกคนหนึ่งที่มีโอกาสลงตัวจริงในเกมนี้นะครับก็คือโอดิออนอิกาโลกองหน้าไนจีเรียคนใหม่ที่ย้ายมาช่วงตลาดมกราคมที่ผ่านมาส่วนทางด้านของทีมเยือนนะครับอิสมาอิลาซากิโกฟิมิเนียเป็นสองคนที่กลับมาสู่เกมในเกมนี้นะครับแต่จะไม่มีชื่อของดารินยันมัตที่ยังบาดเจ็บอยู่นะครับเกมนี้มองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะทำได้ดีกว่าโดยเฉพาะในเรื่องของการฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาที่ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับตรงข้ามกับวัตฟอร์ดที่ระยะหลังผลงานแผ่วลงไปไม่ชนะมาสามเกมติดต่อกันนะครับผลผลการแข่งขันเกมนี้ผมมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเฉือนชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับมากันที่อีกคู่นะครับเกมของโรม่านะครับพบกับเลเช่ในเกาโชเซเรียอานะครับผลงานของทีมนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างจะสวนทางกับอันดับเลยนะครับโรม่าอันดับหกแต่ระยะหลังเนี่ยสามเกมหลังสุดพวกเขาไม่ชนะเลยนะครับทางด้านของเลเช่อันดับสิบหกแต่สามเกมหลังสุดพวกเขาชนะรวดนะครับอย่างไรก็ตามโรม่านะครับมีชัยชนะในเกมล่าสุดในยูโรปาลีกมานะครับชนะทางด้านของเกนหนึ่งประตูต่อศูนย์ดังนั้นมองว่าเกมนี้โรม่าน่าจะมีกำลังใจมากขึ้นแล้วก็ต้องมีอันดับที่ต้องเร่งไปเพื่อถูกปั่นพื้นที่ของยุโรปในช่วงท้ายฤดูกาลดังนั้นผมมองว่าวันนี้โรม่าน่าจะเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องอีกหนึ่งเกมนะครับโรม่าหนึ่งเลเช่ศูนย์ครับสุดท้ายนะครับเป็นในส่วนของเกมลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นเกมของเปเชจะเปิดบ้านพบกับบอกโดนะครับเกมนี้ต้องบอกว่าทางด้านของเปเชเนี่ยในลีกผลงานยังดีอยู่นะครับแม้ว่าล่าสุดจะเสมอกับอาร์เมียงมาสี่ประตูต่อสี่แต่เกมนั้นพวกเขาใช้ตัวสำรองค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในแชมเปี้ยนลีกพวกเขาพลาดท่าแพ้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปสองประตูต่อหนึ่งเกมนี้ต้องบอกว่าแม้ว่าบอกโดในระยะหลังผลงานในสามเกมหลังสุดเนี่ยจะไม่แพ้ใครเลยแต่การที่จะต้องมาเจอเปเชในวันนี้วันที่จะต้องการชัยชนะเพื่อจะเรียกทั้งความมั่นใจของผู้เล่นและเรียกศรัทธาแฟนบอลคืนเกมนี้บอกโดมาเยือนเปเชไม่ง่ายเลยนะครับและเชื่อว่าเปเชน่าจะไม่ทำให้แฟนๆของพวกเขาในในเกมเหย้าของตัวเองผิดหวังนะครับเปเชน่าจะชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับและนี่คือทั้งหมดของ B4KickOff รู้ก่อนเกมทันก่อนใครในวันนี้ที่เรามาฝากกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอครั้งต่อไปของพวกเราได้นะครับสวัสดีครับ